ของไอทิฟฟี่แห่งงามว่ะ
เอาเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเสื้อกีฬามาแกะ
เยี่ยมเลยจะกลัวแล้ว
นี่เห็นบ่ซอยสองสาวขอบคุณ เอฟ ซี จากสวีเดน
สวีเดนได้บ่
ชื่อช่องเราด้วย สวีเดนแย่หนุ่ม
โอ้ยายนุ่งบ่ยายนุ่งบ่
แมน
อื้อหือใส่สองข่าวครับ
นี
ฝากเด้อฝากเชียร์นี่เด้อครับเด้อ
่ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
เตะจากโมง
คู่สองครับประมาณสี่โมงครึ่งนี่แหละครับออกไปเลยไปทางฐานรถจักสองชั่วโมงเจออีเต
สี่โมงเช้า
แล้วเขากับบ่เตะ
เต
แล้วเขากับบ่เตะ
นักกีฬากับบ้านเฮาบ้านคนน้ำกับแจมกัน
นี่นี่งามบองามบอ
โอ้ขอบคุณที่หลายเด้อตัวแก้จากสวีเดน
อืม
ก็ตัวแก้รถเบโก้ไป
แม่นตัวแก้รถแมคโคร
คือว่ามาโอ้ยอย่างเนี้ย
ตัวแก้รถแมคโครมันคือล้างเด็ รู้จักบอ
น้ำมนต์ศิลาธุลี ครับ ปีหนาเกี่ยวเลยละหาร้อยครับ
ขอบคุณ
เอาแม่เดี๋ยวแม่เอาทอเก้าทอเก้าเดี๋ยว
โดย อืม ขอบคุณที่ติดตาม
น้องฟีนิกซ์ฟาม่วน
ขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณอีกเทียอีกเทียหนึ่งเด้อครับ
อืม
เจลุงกับเจฝ่ายกับ ไอ้ม่วน
ใช่ไหมเขาทายว่าโอเคจังเลย
เอ
เห็นบ่เหมือนไทยตัวแกเนี่ย
อ โอ้ยเห็นอีหยัง
ผู้สนับสนุนครับปีนี้สิเป็นในผิดหวังครับเสียวแชมป์ครับเสียวแชมป์
ซุ้มอย่างเดียว
เจ้าที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
สุดยอด ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตาม
เดี๋ยวมาหาจับน้องกุ้ง
กดแชร์
อืม
ช่องเราด้วย ขอบคุณมาก ติดตามคลิปต่อไป